เดิมทีไม้ลำไยเขาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ไม่เคยมีใครนำมาเพิ่มมูลค่ามากกว่าการเป็นเชื้อเพลิงเป็นฟืนเราก็เห็นว่าไม้ลำไยมีความแข็งแรงสูง ถ้าเราสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่ม ก็จะเกิดรายได้ทั้งกับผู้ประกอบการเอง แล้วก็คนที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด คุณพ่อเนี่ยทำ Furniture ไม้สักแกะสลัก เราเห็นตั้งแต่เราเด็กๆ ก็ปลูกฝังเรามาทำให้เราเนี่ยมีความชื่นชอบในเรื่องของไม้ เราก็เลยศึกษาไม้อื่นๆด้วย ก็มาเจอไม้ลำไย ความหนาแน่นของไม้ลำไยเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของประเทศ การแปรรูปเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องจักรที่มีสมรรถนะสูง ตอนนั้นก็ทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในเรื่องของความชื้นเป็นหลัก เพื่อให้ทราบว่ามาตรฐานของไม้ลำไยเนี่ยจะอยู่ที่ตรงไหน เพื่อที่จะไปแปรรูปทำอย่างอื่นต่อไปได้ครับ หลังจากได้งานวิจัยแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างทักษะให้กับเพื่อนร่วมงาน เราบอกเกษตรกรว่าเราต้องการไม้ชนิดไหนเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ พื้นผิวข้างนอกต้องมีเปลือกเป็นอย่างไร เพื่อนำมาแปรรูปให้ได้ขนาดตามที่ต้องการนำไม้ที่เราแปรรูปเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับมาเข้ากระบวนการอบแบบ Direct Fire Kiln Dry เพื่อที่จะให้ไม้ลำไยมีความชื้นมาตรฐาน เขาก็จะคายสารตัวหนึ่งออกมา เราเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ มันก็จะเป็นสารที่ป้องกันมอดแมลงโดยธรรมชาติ เราเน้นเลยว่าเราจะทำ food grade ผ่านมาตรฐาน US FDA ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ของ Live Furniture เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่ม Houseware อย่างเช่นเป็นเก้าอี้ที่ตั้งหนังสือเขียงช้อนของตกแต่งบ้าน เวลาเราทำผลิตภัณฑ์จากไม้ลำไยเนี่ยเราก็คำนึงอย่างแรกก็คือผู้บริโภคเขามี pain point อะไรหรือเขาอยากได้อะไร พอเราแก้ตรงนี้ได้สำเร็จเนี่ยผู้บริโภคก็รู้สึกว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้น ประกอบกับความสวยงามของไม้ลำไยที่เราคัดเลือกเขาก็รู้สึกแปลกใจว่าไม้ลำไยสวยขนาดนี้เลยเหรอ ไม้ลำไย 1 กิโลกรัมเนี่ยจะกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ประมาณเกือบ 2 กิโลกรัม น่าเสียดายมากๆเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะปล่อยให้เขาอ่ะผุพัง ถูกเผา ถูกไหม้ไป เราก็เหมือนกับช่วยโลกลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่กลับขึ้นมาอยู่บนโต๊ะอาหารอยู่ในบ้านที่เรารัก ตรงนี้มันเพิ่มมูลค่าทางด้านจิตใจ แล้วก็ตอบสนองต่อเรื่องของความยั่งยืนหรือ sustainability ได้มากขึ้นด้วยครับ